พลาดพลัง
ลูกนี้เจ็บไหมคุณก้อง
ไม่เจ็บแต่เขินด้วยดิ
ดูครับสาดไป
สับศอกสู้ครับชัยภูมิเล็ก มันต้องอย่างนี้ครับ มันจะไปยากอะไร โอ้โห เขาเรียกว่าถอนรากถอนโคน พยายามจิ้มมันล้วงลำตัวแต่ยังไม่ถึงครับ ดึงตัวหลบพ้นซะก่อนชัยภูมิเล็ก ออกมาตั้งป้อมรอจังหวะ ในทะเลจอมไตรเดินเข้าหาทีมงานช่างถนอมสั่งให้เดิน
ดูครับ แฟนมวยฝั่งน้ำเงิน กรุณาปิดแฟลช โทรศัพท์ด้วยครับ
ครับ
ดูครับจิ้มไปสาดมา จอมไตรชัยภูมิ
โอ้โห หมายหน้าสามยังเอาไม่อยู่เขาว่าอย่างนั้น ดูซิว่าแข้งของชัยภูมิเล็กจะเอาอยู่ไม่อยู่ครับ
ดูครับ แก เกียร์ถอยพังนะมุมแดงเนี่ยแกถอดทิ้งไว้ที่ค่ายแล้วครับ ถอดทิ้งไว้ที่ศิษย์ช่างถนอมแล้วครับ
ช่างถนอมถอดทิ้งตั้งแต่ที่ค่าย นั่นคือถอยหลังไม่เป็นแล้วครับ พยายามเดินเข้าหาจิ้มด้วยหมัดลำตัว แดงเข่า แม่ดูชกวันนี้ จอมไตรนี่เสริมอาวุธมาเยอะนะครับ
แม่ขอบคุณ ผู้ใหญ่ช้างนะมาเองนะคุณก้อง
อ้าว เป็นโรคขาอ่อนหรือเปล่าลางยกนี้ จะเห็นอะไรเพิ่มอีกหรือไม่ครับ คำถามตามมา นับไม่นับน็อกไม่น็อกสุดท้ายใครน็อกใครครับ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ บวกหมัดบวกศอก ไม่มีกลัวไม่มีตกใจครับอาวุธของคู่ต่อสู้ครับ อย่างนี้เยี่ยม ชกอย่างนี้ แพ้ชนะไม่มีใครเขาตำหนินะครับถือว่าทำหน้าที่สมบูรณ์โอ้ยเข่าเมื่อกี้ของธนาจอมไตร เฉียวปลายขาตัวสั้นแต่ไฟสูงเหลือเกิน พยายามถีบยัน แต่ว่าหลัก พื้นตัวเองแน่นพอว่าโดนลำตัวทำทางงอโอ้ พยายามเสียบด้วยเข่าขวา อาวุธใช้ได้ครับ ชัยภูมิเล็กแต่ว่าหลักความมั่นคง หลักความมั่นคงอยู่ตรงไหนครับ นี่ครับ
สะเทือนสะเทือนสะเทือน สายเหลี่ยมนั่งไม่ติดแล้วโอ้ระทึกระทึกเลยทีเดียว จิ้มไปจิ้มไป โอ้ยระทึกระทึกเลยดูดีดูดีเลยทีเดียว
อะไรก็ดูดีไปหมดแต่ว่า พอโดนลำตัวแกใส่ย่อไม่รอเนี่ยดิ
ม
ชัยภูมิเล็ก
วยอย่างเงี้ยเบนซ์ออูชอบนะมวยอย่างเงี้ยดูแล้วมีความสุข เป๊ปซี่มาไหมเป๊ปซี่เอาโต้
โอ ย ทีมนี้ใครก็ไม่สำคัญ
มาดิครับ
อ้าว เตะเขาเราขาอ่อนซะงั้น
โอ้โห ขาอ่อนเป็นหอยหวานโฆษณาไม่ได้นะ
อย่างนี้ก็โดนสิครับ
มาดิครับ
ไปเข้ามุมอับบวกด้วยศอก
มาดิครับ
กลัวซะเมื่อไหร่ก็โอ้ย
มาดิครับคุณก้อง มาดิครับคุณก้อง
โดนตรงไหนไม่ว่าโดนที่ยุงข้าวทำท่าจะขายของเก่าอ้าว
มาดิครับโอ้
โอ
โห้
เป็นไผ่ลู่ลมแล้วครับ เป็นสนต้องลมไปแล้วพยายามเตะขวาสกัดเอาไว้ แต่ว่าความดื้อครับ จิ้มลำตัว คืนเข่าใช้โครง อาวุธเสริม คอยบวกคอยดักจังหวะ เพราะว่าหลักๆแล้วนี่มีโอกาสหายใจก็อันตรายเหมือนกันแหละครับ คว้างมันอ้าว
มาแล้วครับไปครับ
รอดักจังหวะ ใส่ภูมิกว้างด้วยหมัด แยก มือบายบาย มาถึงตรงนี้ครับ เข็มครึ่งคือ 15,000 ทีมยันเนี่ยครับอาวุธจะใช้ได้เลยนะครับ
แม่คู่นี้
บ้าง หมดยกสุดท้ายแดงครับจอมไตรศิษย์ช่างถนอมชนะไปโดยคะแนนจากชกกันครบ5ยกพัก